ดูแล้วนะครับดูแล้ว ยาง คนล่าฝันครับ ดูแล้วครับ นี่นะครับ กบยางคนล่าฝันครับ ยอดครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ ดูกันชัดๆครับ กลืนลงคอเลยครับ ไซส์โลนะครับอันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ไม้เดียวเห็นผลครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกบยางคนล่าฝันครับ เราจะใช้ขอเบ็ดอย่างดีนะครับอันนี้ครับ ทุกอย่างเน้นคุณภาพนะครับ เพราะผมก็เป็นคนตกปลาครับ อันไหนไม่ดีผมก็ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ลอก จี แม็ก นะครับนี่ครับ พี อี โทมนาครับ เดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อกันนะครับ สีผมคิดเอง ใหม่ๆ เพื่อเอาใจ นักตกปลานะครับผม ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งแป๊บนะครับ ขอบคุณครับ